Gekkabijin vs Silver Creek Custom spool เท่ากัน body เหมือนกันเบรกเท่ากันรอบเท่ากัน น้ำหนักตัวใกล้เคียงกัน อีกหนึ่ง item จากค่าย Daiwa รองรับเหยื่อตั้งแต่ 1 กรัมขึ้นไป สายเหยื่อเบาไม่ควรพลาด สุดยอดรอกตีเหยื่อเบา Silver Creek vs Gekkabijin ตัวไหนน่าใช้ตัวไหนใช้ดี วันนี้คลิปนี้มีคำตอบครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่สเปคบนกล่องกันเลยนะครับ สเปคทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ของ Gekkabijin ก็รอบ 8.5 นะ Silver Creek ก็รอบ 8.5 นะครับ น้ำหนักตัวนะ น้ำหนักตัวของ Gekkabijin เนี่ย จะหนักแค่ 165 กรัมนะ Silver จะอยู่ที่ 170 กรัมนะ ต่างกันที่ 5 กรัมนะครับ ส่วนกำลังเบรกเนี่ย 3.5 กิโลเท่ากัน หมุน 1 รอบเก็บสายได้ 74 เซนเท่ากันนะครับ ลูกปืนกันน้ำเค็มของกิกะเนี่ย จะอยู่ที่ 12 บอลนะครับ 12 ลูกนะ เป็น CRBB เกรดกันน้ำเค็มหมดเลยนะฮะ ส่วนของ Silver เนี่ย Silver Creek เนี่ยจะอยู่ที่ลูกปืนมีแค่ 6 ลูกนะครับ 6 บอลนะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นลูกปืน CRBB แค่ 2 ลูกนะ นี่นะครับ ข้อแตกต่างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มีน้ำหนักตัวต่างกัน 5 กรัม แล้วก็ ลูกปืน ต่างกันอยู่ครึ่งต่อครึ่งนะ ของกิกะเนี่ยอยู่ที่ 12 นะครับSilver เนี่ยจะอยู่ที่ 6 ลูกนะครับแล้วก็มีลูกปืน CRBB ก็ต่างกันพอสมควรนะครับ นี่นะ 2 ตัวนี้นะครับ การเก็บสายเนี่ยรายละเอียดต่างๆ การเก็บสายเนี่ยเท่ากันนะครับเพราะ spool ของทั้ง 2 ตัวนี้เท่ากัน แล้วก็จำนวนรอบก็ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็ทำมาแค่รอบ 8.5 รอบเดียวนะครับ อ่ะมาดูกันที่ตัวรอกนะครับ มาดูกันที่ตัวรอกกันเลยนะ สำหรับตัวรอกนะครับของทั้ง 2 ตัวนี้ก็ใช้พื้นฐาน body เดียวกันนะครับ body เดียวกันก็มาจาก Alpha body มาจาก Alpha นะครับ Gekkabijin AIR แล้วก็ Silver Creek Air เนี่ย มีพื้นฐานมาจาก Alpha นะครับ Daiwa Alpha นะ นี่ทั้ง 2 ตัวก็ สีสันก็จะออกไปคนละสีนิดนึงนะกิกะก็จะออกไปทางโทนแดงดำนะครับ แล้วก็มี ลายไกด์นะครับ T-Wing System นะครับ เป็นสีเงินนะ ส่วนกิกะนี่ก็จะไล่เป็นน้ำตาลทองนะครับ ไม่ว่าจะ Star Deck ก็จะออกทองทองนะครับ แล้วก็ knob ของเดิมเนี่ยเป็นไม้นะครับ เป็น knob ลายก๊อกนะฮะก็ สวยอยู่แล้วนะ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน T-wing ก็มีขนาดเท่ากันนะครับ T-wing ขนาดเท่ากัน นี่ ท้องนะครับ จุดต่างๆก็อยู่เหมือนกันนะครับ spool เนี่ยมีขนาดเท่ากันแต่คนละลายนะครับ คนละลายนะ นี่นะฮะนี่ สิ่งที่ทำให้น้ำหนักของ ของ Silver Creek สูงกว่าก็คือนี่เขาจะมีนี่นะครับ Star Deck เป็นอลูมิเนียมเป็นอลูมิเนียมสีทองนะนี่นะฝาข้างก็เป็นสีทองนะครับส่วนของ Gekkabijin นี่ก็จะเป็นวัสดุเป็นซีออนนะครับฝาข้างก็จะเป็นสีดำๆอย่างนี้แล้วก็ไล่สีโทนแดงประมาณนี้นะครับ นี่นะ นี่ใครที่ชอบตัวไหนก็โหวตเข้ามาได้นะSilver กด 1 นะครับ กิกะกด 2 นะฮะใครที่ชอบตัวไหนก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะแจ้งกันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้นะนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะ ทั้ง2ตัวนะครับทั้ง2ตัวเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นสำหรับงานเหยื่อเบานะ แล้วก็จัดว่ามีครบทุกอย่างนะมีทั้งลูกปืนกันน้ำเค็มอย่างนี้อาจจะไม่มีไม่ครบทุกลูกแต่ก็ อยู่ในเกรดที่ว่ากันน้ำเค็มนะครับแล้วก็มีคลิกเสียงปลาลากนะครับคลิกเสียงปลาลากทั้งคู่นะ รองรับเหยื่อเบา1กรัมทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่า นี่นะ จัดว่าให้มาครบให้มาเต็มให้มาสุดนะให้มาสุดๆแล้วสำหรับตัวกิกะนี่ให้มาเต็มสุดแล้วไม่กักอะไรแล้วนะครับมี Silver ที่กักนิดนึงที่ลูกปืนกันน้ำเค็มไว้นะ นี่นะครับ สำหรับใครที่ จะลองหามาเล่นนะสายเหยื่อเบานะที่ต้องการ ตีเหยื่อที่1กรัมขึ้นไปเสถียรเสถียรนะครับ ทั้ง2ตัวเนี่ยอะไหล่น่าจะใช้ร่วมกันได้นะครับเพราะว่าใช้ body และพื้นฐานเดียวกันนะ ก็ เป็น body ของ Alpha นะครับก็ใส่ step down ลดขนาด spool ลงอย่างนี้นะสีแดงนี่ก็คือ down spool ลงเป็นไซส์ 28 มิลนะครับ spool ไซส์ 28 มิลเดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะว่า spool ของทั้ง2ตัวเนี่ย spool ของกิกะเนี่ยเป็น spool ที่ เป็นถ้วยบิดตัวซ้ายขวาได้นะเหมือน SV นะครับเป็นน่าจะเป็น SV นั่นแหละนี่นะ บิดตัวซ้ายขวาได้เดี๋ยวมาดู Silver ว่าจะเป็นถ้วยตุยหรือว่าจะเป็นบิดตัวนะนี่นะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักให้ดูด้วยนะครับ สำหรับคนที่อาจจะเอาไปใช้นะครับ ฝาของทั้งสองรุ่นก็ใช้เหมือนกันนะครับ ลูกปืนก็ไซส์เล็กๆเหมือนกันนะครับ มาดูที่ Silver Creek นะครับ spool นะนี่นะครับ spool เป็นถ้วยตุยนะครับจุดต่างก็คือ spool เป็นถ้วยตุยนะนี่นะ ไม่ขยับไม่ได้นะครับขยับไม่ได้ยกไปยกมาไม่ได้นะ ต้องใช้ความชำนาญในการคุมฟู่นิดหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ถ้วยยกไปยกมานะนี่นะจุดต่างก็คืออยู่แล้วนะ นี่สองตัวมีจุดที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ นี่นะ Gekkabijin กับ Silver Creek นะครับนี่นะ Silver Creek Stream Custom นะครับอันนี้ถ้วยตุยนะครับอันนี้ถ้วยเป็นนะยังดิ้นได้นะนี่นะ นี่ยังยกตัวนะบิดตัวซ้ายขวา control เหยื่อได้นะครับ ก็เป็นจุดต่างที่ทางเลือกสำหรับ ท่านที่จะเอาไปใช้ตีเหยื่อเบานะครับ เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ชั่งน้ำหนักให้ดูนะ ชั่งน้ำหนักนะเริ่มจาก Silver Gekkabijin ก่อนนะครับ น้ำหนักนะ10 กรัม9 กรัมนะครับอยู่ที่9 กรัมเอาออกสิชัวร์ไหม9 กรัมนะครับ ของ Silver Creek นะนี่ อยู่ที่9 กรัมนะครับน้ำหนักไม่แตกต่างกันเลยนะ9 กรัมชัวร์ๆนะครับ9 กรัมนะทั้ง2ตัวเนี่ย spool ใช้ร่วมกันได้นะเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะ spool ของกิกะมาใส่ Silver Creek นะครับ ไม่ได้ต่างกันที่ลายนะจะต่างกันที่ ถ้วยระบบหน่วงด้วยนะนี่นะครับใส่กันได้พอดีนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้ร่วมกันได้นะสำหรับใครที่ไม่ชอบถ้วยตุยแต่ว่าชอบ body ของ Silver Creek Stream Custom นี่ก็สามารถไปหา spool ของกิกะมาใช้ได้นะนี่นะฮะ ใส่กันได้พอดีใช้งานได้ปกตินะครับก็ใช้ระบบ step down ลด ใช้วงแหวนลดขนาดเพื่อใช้กับ spool ได้เท่ากันนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เรามาสรุปงานกันนะครับ สำหรับใครที่ หารอกที่ตีน้ำหนัก เหยื่อตั้งแต่1 กรัมขึ้นไปนะเรียกว่าตีเหยื่อเบาได้จบแล้วนะครับก็2ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับเป็นทางเลือกที่ดี ใครที่อยากจะได้อารมณ์ตีพุ่งๆก็เลือก spool ตุยนะ spool ตุยอย่าง Silver Creek นะครับนี่นะครับ spool จะเป็น spool ที่ fix นะ fix ถ้วยนะครับไม่สามารถขยับไปไหนได้นะครับ fix ไว้นะ ส่วนใครที่อาจจะมือใหม่ตีแล้วมันอยากจะได้การคุมฟู่ของ spool นะช่วยในช่วงเหยื่อตกนะไม่ค่อยต้องเอามือกดสักเท่าไหร่ก็ เลือก Gekkabijin นะครับ Gekkabijin นี่ spool เป็น ถ้วยเหมือน SV นะบิดตัวซ้ายขวาได้นะ เรื่องความแตกต่างนะครับก็จะมี ลูกปืนของ Silver Creek เนี่ยจะให้มาสุดกว่า 12 ลูกแล้วก็เป็น CRBB ทั้งหมดล้วนๆนะ ส่วนของ Silver Creek เนี่ยก็เรื่องลูกปืนนะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่เยอะกว่ากิกะอยู่ 5 กรัมนะครับ แต่ว่าเรื่องความสวยนี่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับมาดูของฝาข้างทั้ง2ตัวนะครับก็มีขนาดเท่ากันนะลูกปืนก็มีขนาดเท่ากันใช้ร่วมกันได้นะครับ นี่นะครับ สำหรับสายเหยื่อเบา ในตำนานของค่ายไดว่านะครับ ก็ เป็นรอกที่เจาะจงเฉพาะสายงานมานะครับ เป็นสายที่ตีเหยื่อเบาๆนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับผม